สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์ฟ้าใส ทริปนี้เรามีรถกระบะใช้งาน ราคาจับต้องได้มาให้ดูกันอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus ปี 2011 เครื่อง 2.5 เทอร์โบดีเซล เกียร์ธรรมดา เอาจริงๆนะ รุ่นนี้เป็นตัวที่คนใช้งานรู้จักกันดี เครื่อง 2.5 เทอร์โบของมิตซูจุดเด่นคือแรงบิดดี ขับบรรทุกได้สบาย เกียร์ธรรมดาขับสนุก คุมราบเครื่องได้เอง คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าสวย ภายนอกภายในดูเรียบร้อย บอกว่าไม่เคยชน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ติดฟิล์มใหม่รอบคัน ภาษีถึงปี 2568 เล่มครบพร้อมโอน ถ้ามองในมุมรถใช้งานจริง เอาไว้ขนของ ทำงาน หรือใช้ในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้ถือว่ากำลังดี ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป ความสูงแบบ plus ขึ้นลงสะดวก มองทางชัด ราคาเปิดไว้ที่ 189,000 บาท ต่อรองได้ตามความเหมาะสม ใครกำลังมองหากระบะดีเซลเทอร์โบ งบไม่ถึง 200,000 คันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ สนใจติดต่อ 083-426-3932 คุณมนสิชา นัดดูรถได้ตามที่ตกลงกัน และขออนุญาตเตือนกันตามสไตล์ช่องเรานะครับ ก่อนโอนเงินทุกกรณี ควรเห็นรถจริง ตรวจสอบเล่มทะเบียน และตกลงรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนทุกครั้ง อย่าโอนมัดจำโดยที่ยังไม่ได้เห็นรถจริง เพื่อความปลอดภัยของท่านเองครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามทางโทรศัพท์ได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคันไหนมาอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ